กูจะสอนมึงว่า คนที่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะเว้ยจะมีระดับความเป็นวิญญาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จะมีปริมาณการเป็นอีโก้ลดลงลดลงลดลง คนที่มีปริมาณวิญญาณมากขึ้นจะมองเห็นอีโก้มากขึ้นมากขึ้นมึงจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นมากขึ้น ไม่มีคนที่เข้าใกล้วิญญาณหรือเป็นจิตวิญญาณคนใด ที่มองเห็นอีโก้แล้วจะไม่นิ่งเฉยไม่ช่วยคนอื่นด้วยความรักที่มีต่อ คนอื่น ที่มีต่อจิตวิญญาณภายในไม่มีไม่มีไม่มีถ้ามึงนิ่งเฉยกูจะบอกให้มึงเป็นอีโก้มึงมีอีโก้อีควาย คนที่มีความเข้าใกล้จิตวิญญาณมากขึ้นจะมองเห็นอีโก้มากขึ้นเขาจะมีความรักของจิตวิญญาณมากขึ้นคือเขาจะต้องบอกเขาก็จะต้องสอนเขาก็จะต้องช่วยคนมีอีโก้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่มึงเชื่อไหมไม่ว่ามึงจะบอกมึงจะสอนเขายังไงมึงจะพูดเขาดีๆยังไงมึงจะกล่อมเขาดีๆยังไงเขาก็จะไม่เชื่อมึง เพราะเขามีความจริงของอีโก้ซึ่งมันคนละระดับกับมึง มึงบอกกับเขาดีๆมึงบอกให้ตายอ่ะ มึงก็ช่วยเขาไม่ได้เพราะเขาก็จะไม่เชื่อมึงเพราะเขาเห็นว่ามึงเป็นมนุษย์อีโก้เหมือนกับเขาแต่ความจริงมึงไม่ใช่มนุษย์อีโก้เหมือนกับเขามึงเป็นมนุษย์จิตวิญญาณ มึงทำดีให้ตายมึงมอบความรักความเมตตาให้ตายมึงพูดกับเขาดีๆให้ตายอีควายอีควายอีควายมึงก็จะต้องตายอย่างเดียวอีโง่ มึงต้องทำตัว elegant ทำตัวเลิศเชิดหยิ่ง ทำตัวโชว์เหนือเขาเหนืออีโก้ในเขา มึงต้องทำตัวมีอีโก้เหนืออีโก้ในเขาเท่านั้นมึงถึงจะสยบเขาได้อีควายเขาถึงจะเชื่อมึงได้อีโง่ ถ้ามึงมัวแต่ทำตัวเป็นคนดีบอกกับเขาสอนเขา ด้วยความรู้สึกจากใจของมึงอ่ะ มึงมันโง่ที่สุดมึงมันโง่ที่สุดอีควายมึงทำให้ตายมึงก็จะเหนื่อยเปล่าไอ้เหี้ยมึงต้องทำตัวมีอีโก้เหนือเขาข่มเขาสยบเขาประชดประชันเขากระแนะกระแหนเขา ใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนใช้ความเหี้ยความจันไรใช้ความตอแหลดอกทองของเขาหลอกเขา ให้เขา รู้ตัวเองให้เขามองเห็นตัวเองแล้วเขาจะเข้าใจชีวิตของเขามากขึ้นแล้วเขาจะเชื่อมึงและเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอีโง่อีควายมึงไม่มอบความรักความเมตตาให้กับเขาไม่ได้มึงต้องดุร้ายมึงต้องชั่วร้ายด้วยความหยิ่งพยองกังขา พองขนด้วยความมีอีโก้สยบ ข่มโชว์เหนือมึงก็ใช้ความเป็นอีโก้ของมึงหลอกล่อเขาเพื่อให้เขา มองเห็นอีโก้เพื่อให้เขาสยบได้แทบเท้ามึงเมื่อเขาสยบแทบเท้ามึงได้เขาจะเชื่อมึงได้และชีวิตเขาจะดีขึ้นได้อีโง่อีโง่อีโง่ กูบอกมึงนี่ขอให้มึงจำไว้เหี้ย ความรักความเมตตาไม่สามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้อีควาย เพราะมึงจะติดด่านของความเป็นมนุษย์ มึงมอบความรักความเมตตาให้กับมนุษย์ไม่ได้อีเหี้ยมึงต้องร้ายกาจกับมันเท่านั้นเพื่อมึงจะได้พัฒนาจิตวิญญาณหรือวิวัฒนาการหรือช่วยจิตวิญญาณเขาอีโง่